สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ วันนี้ไปใช้บริการคนละครึ่งมานะคะ โอ้ยได้เยอะ ได้เยอะมากเลยนะนี่ ได้เยอะมากเลยสิใส่เบิร์ดบอนี่ หลายโพด หลายหลายเด้อ หลายคักเด้อคนละครึ่งนี่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อุ้ยหลายหลายหลายอย่างอยู่ค่ะ มีน้ำยาปรับผ้าหอม มีน้ำยาปรับผ้านุ่ม มีน้ำยาถูพื้นเนาะ หลายอย่างอยู่ค่ะ หลายอย่างอยู่ ใส่เบิร์ดบอ อันนี้ก็เป็นพวกของใช้เนาะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ คนละครึ่งเนาะ ทั้งหมด400ใช่ไหม ของเราสองของเขาสองค่ะ แต่ว่ายายไก่ซื้อเกินนะ ต้องจ่ายเขาอีก144บาท เป็น544เนาะ อันนี้ก็จะเป็นครีมนวดผมเนาะ ครีมนวดผม ครีมนวดผม อันนี้ก็เป็นยาสีฟันเนาะโอ้ได้หลายอย่างอยู่ด้วยนี่ ทั้งเบิด544บาทเนาะ544อันนี้ก็เป็นน้ำยาถูพื้นเนาะ น้ำยาล้างห้องน้ำเนาะ เป็ดเนาะ เป็ดสีชมพูเนาะ ได้หลายอย่างอยู่ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นไปเอามาใหม่อีก ใส่ได้ เขาให้ใส่10มื้อเนาะ รัฐบาล2,000เฮา2,000เนาะ อันนี้ก็เป็นยาสระผมเหมือนกันค่ะ มีครีมนวดในตัวด้วยนี่ มีครีมนวดในตัวนะคะนี่ อันนี้จะมีครีมนวดในตัวเนาะ เป็นพวกยาสระผมที่ผสมครีมนวดมาในตัวเนาะ โอ้ได้หลายอย่างเด้อนี่ เบิดนี่544บาทนี่ได้หลายอยู่ ได้หลายอย่างอยู่ค่ะ ได้หลายอย่างอยู่เด้นี่ อันนี้จะเป็นพวกครีมนวดผมเนาะ เพราะว่าผมบางครั้งผมเรายาวมันจะเวลาสระมันจะหวียากเนาะ ต้องใช้ครีมนวดผมเนาะ เอาครีมนวดผมมา3ขวด เก็บไว้ใช้ค่ะ เดี๋ยวเราได้ใช้อีก10วันเนาะ วันนี้ก็1วันไปแล้วเนาะ ยังเหลืออีก9วันเนาะ วันละ400เนาะ เรา200เขา200เนาะ ก็ตก4,000เนาะ เขาให้คนละครึ่งค่ะ ยายไก่ไม่ได้บัตร300เขานะ ยายไก่คือไม่ได้300เขานะ คนจนก็ไม่ได้นะ300รัฐบาลเขาทำใหม่คือ คนที่เคยได้300บัตร300บัตรคนจนนะเนาะ ยายไก่ก็ไม่ได้นะ แม่ของยายไก่ก็ไม่ได้นะ ปกติเขาจะได้เขามาทำใหม่ก็คือไม่ได้ บางคนคนรวยได้นะบัตรคนจนนะบางคนคนจนแท้ๆก็ไม่ได้นะรัฐบาลชุดนี้เขาทำใหม่เขาทำใหม่หมดเนาะ แม่ใหญ่อยู่บ้านก็ไม่ได้นะเขาก็จนนะแต่เขาไม่ได้นะ ได้หลายตัวเลยนะคะ ซื้อ1แถม1หมดนี้544 บาทนะของวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเอามาอีกแต่ไม่ให้เกิน400นะพรุ่งนี้ จะไม่ให้เกิน400นะของเรา2ของเขา2พอดีเนาะเกินก็เกินนิดหน่อยวันนี้เกินไป144 บาท ต้องไปเอาอีก10 วันเนาะเดี๋ยวเขาตัด เดี๋ยวหมดเขตก่อน ของใช้ซื้อมาไว้เถอะไม่เน่าไม่เสียเนาะ บางคนเขาก็ไม่เอาเนาะมันยุ่งยากเนาะ ไอ้คนละครึ่งนี่เนาะคนเฒ่าคนแก่เขาทำไม่เป็นหรอกเขาก็ไม่ได้เอานะคนเฒ่าคนแก่เนาะเขาก็ทำไม่ค่อยเป็น คนละครึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเอาอีกนะ หมดเขตเดือนตุลามั้งเราใช้ได้อยู่10 วันเนาะ10 วันมัน 4,000 เนาะ อันนี้ มันไม่เสียหรอกของใช้พวกยาสระผมพวกยาสีฟันพวกแฟบพวกอะไรไปเอามาเนาะ ไม่มีการเสียหรอกเราก็ไปเอามาไว้ใช้เนาะ เพราะว่ารัฐบาลเขาให้ 2,000 เราก็จ่าย 2,000 เนาะบางทีเราก็จ่ายเกินเห็นไหมวันนี้ก็จ่ายเพิ่มไป144 บาทนะคะ เก็บไว้ใช้ อันนี้ก็ซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม1หอมดีนะนี่ ซื้อ1แถม1หอม อันนี้ก็ซื้อ1แถม1ถูกมากเลยนะทำไมมันถูกขนาดนี้ยาสระผมก็แถมซื้อ1แถม3 ขวดนี่169หรือเท่าไหร่นี้ ยาสีฟันก็ซื้อ1แถม1นะ ของร้านนี้จะถูกนะซื้อ1แถม1เป็ดนี่ก็ซื้อ1แถม1แถมไปได้จังไดนะซื้อ1แถม1อันนี้ก็ซื้อ3แถม1ซื้อ3แถม1ของแถมทุกอย่างเลยร้านนี้เดี๋ยวไปเอามาไว้อีกเนาะ เดี๋ยวเราจะหมดเขตก่อนเนาะของมันถูกเนาะ ทักทายสวัสดีทุกคนนะคะมาใช้คนละครึ่งด้วยกันนะจ๊ะ มาใช้คนละครึ่งด้วยกันค่ะแวะมาจากตลาดก็เลยเอามาใช้คนละครึ่งนี้ เดี๋ยวมันจะหมดเขตก่อนเนาะ อันไหนที่จำเป็นเราก็ไปเอามาไว้ใช้ซะ แมนบอก อันไหนที่จำเป็นมันก็จำเป็นทุกอย่างนั้นเดี๋ยวถ้ามียากันยุงก็จะไปเอายากันยุงน้องหมาน้องแมวเนาะมียากันยุงมีสไลด์ของที่เราใช้ทุกวันเนาะ ยากันยุงก็เอามาไว้จุดให้หมาเนาะ สไลด์ เป็นแฟบเป็นอะไรคือเราได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วล่ะพวกนี้เดี๋ยวจะไปเอามาให้ครบ10 วันนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้เลยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะตัดสิทธิ์เรานะ เราก็ควักสตางค์เราจ่าย200ของเขา200แต่วันนี้ยายไก่เอามาเกินนะ544 บาทได้ควักเนื้ออีก144 บาทนะ ได้ควักเนื้ออีก144 บาทเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ต้องให้เกินเอาแบบพอดีพอดีเกินก็เกินนิดหน่อย เป็นยังไงคะคุ้มไหมคนละครึ่งคุ้มไหม หรือใครบอกไม่คุ้ม ถ้ามีโอกาสก็ไปจับจ่ายได้นะคะพี่น้อง ก็คุ้มอยู่นะก็ได้เยอะอยู่นะ อันได้ครีมนวดมาตั้งเยอะเนี่ย เพราะว่าผมยาวต้องใช้ครีมนวดผมเนาะ อันนี้เขาก็มีครีมนวดในตัวนี่ อันนี้เขาก็มีครีมนวดในตัวเนาะ ยาสระผม แต่ว่าก็เลยเอาแบบนี้มาด้วย เดี๋ยวจะเอามาไว้อีก 10 วันอ่ะ เราได้ใช้อีก 9 วันนะ อีก 9 วันนะ เดี๋ยวยายไก่ไปเอาอีก 9 วัน นี่วันนี้วันที่ 1 แล้วนะ วันที่ 1 วันแรกเนาะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะ ได้เยอะอยู่ พวกยาสีฟัน พวกสบู่ พวกของใช้ พวกแฟบ พวกสบู่ พวกยาสีฟัน พวกสไลด์เนาะ พวกน้ำยาถูพื้นเนาะ ของที่เราต้องใช้เนาะ ของที่เราต้องใช้นะคะ แล้วก็ไปเอามาไว้ได้เลย เดี๋ยวรัฐบาลเขาตัด เดี๋ยวรัฐบาลเขาตัดเนาะ หมดเขตเขาก็ตัดนะคะ ของเยอะมากเลยนะเนี่ย ของได้เยอะมากเลยเนี่ย 544 บาทเนี่ย ได้สองถุงเลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้หลายบ่นี่ ได้หลายบ่ ได้หลายบ่ มื้ออื่นไปเอาอีกค่ะ 10 มื้อ เขาให้ 10 มื้อเด้อ ใส่ไปแล้วมื้อหนึ่ง บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ